ทุกคนวันนี้นะคะ อ้อมจะมาแนะนำนะคะ ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ของแบรนด์ Zyxel ค่ะ คืออยากให้ทุกคนได้มาลองใช้กัน ตัวที่อ้อมได้มานะคะ จะเป็นรุ่น
NWA50AX WiFi6
ตัวนี้นะคะเป็นตัวกระจายสัญญาณลูกรักเลยที่ขายดีที่สุดนะคะ ใช้งานง่ายราคาเป็นกันเอง เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก Home Office และผู้ใช้งานทั่วไปอย่างยิ่ง บ้านไหนก็อยากมีไว้ครอบครอง
Wi-Fi 6 ความเร็ว 1,800 Mbps สัญญาณครอบคลุมทุกมุมบ้าน
ตอบ
สนองความต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่มีมากขึ้น หมดปัญหาสัญญาณขาดขาดหายหายเกมเมอร์เล่นเกมได้แบบไม่สะดุดหรือใครที่เป็นติ่งห้ามพลาดเน็ตแรงขนาดนี้ไม่พลาดบัตร
สาย
VIP แน่นอน Networks ผู้นำด้านการให้บริการโซลูชันเครือข่ายผ่านระบบคลาวด์ที่มั่นคงและปลอดภัยเชื่อถือได้
Zyxel
เปิดมามากกว่า 30 ปีแบรนด์สากลที่มีตลาดกว่า
เป็นปี
150 ประเทศทั่วโลก และได้รับการเสนอชื่อเป็นหนึ่งในแบรนด์ระดับโลกที่ดีที่สุดของไต้หวันมีฟิลเตอร์กรองสัญญาณ
เขา
4G 5G เพื่อลดสัญญาณรบกวนจากเครือข่ายโทรศัพท์ ตั้งค่า Wi-Fi ง่ายดายเพียงแค่สัมผัส ตรวจสอบการใช้งาน Wi-Fi ได้ทุกที่ทุกเวลารีเซ็ตอุปกรณ์
และยัง
PoE ได้ทันที สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 256 อุปกรณ์ตั้งง่ายดูสถานะเครือข่ายและควบคุมผู้ใช้งานเครือข่ายได้แบบเรียลไทม์ผ่าน
ติด
Nebula Mobile App ไม่ต้องกังวลเรื่องจำ IP ไม่ได้หรือรหัสผ่านสูญหาย เมื่อเลือกการบริการจัดการผ่าน Nebula Cloud 3 ปีและรองรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ฟรีตลอดอายุการใช้
รับประกัน
แล้วจะบอกว่าดีไซน์ของเขานะคะ
งาน
สวยกระทัดรัดนะ สายมินิมอลเนี่ยต้องชอบแน่นอน
ใครที่กำลังมองหาตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi คุณภาพครบจบอ้อมแนะนำ Zyxel ค่ะ